มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะสวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะฮะใครเข้ามาแล้วนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กับตัวแรง เปิดหัวไว้ก่อนระหว่างรอคนมานะวันนี้อยู่กับนี่เลยครับ Honda นะครับ Integra ดี ซี ไฟว์ นะครับตัวนี้เป็นตัว เอ่อเดิมแล้วเป็นตัว Type ไอ เอส นะครับแต่ว่าตัวนี้แปลง Type R ทั้งลำนะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูเดี๋ยวขอรอท่านผู้ชมสักครู่หนึ่งนะ นะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ก่อนที่อยู่ที่อยู่กับผมก่อนฮะวันนี้นะฮะอยู่กับผมนะติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถครับกับ ช่วงปล่อยของนะฮะตอนนี้เป็น อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับก็วันนี้เรามีของมาปล่อยกันอีกแล้วนะครับเป็นขวัญใจวัยรุ่น เก้าสิบ ครับช่วงนี้กำลังมานะฮะรับรองว่านะฮะซื้อไปคันนี้เก็บราคาขึ้นแน่นอนนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่ากำลังฮอตฮิตเลยสำหรับรถยุค เก้าสิบ นะราคาก็โดดไปค่อนข้างจะมากนะสำหรับบางรุ่นนะครับ แล้วสำหรับใครที่เรามองหาไว้ใช้งานนะว่าไว้ขับเล่นนะครับหรือว่าเอาไว้ขับสนุกสนุกเงี้ยเข้า เข้าแก๊งเข้าอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะฮะกับตัวนี้ครับ Honda ดี ซี ไฟว์ นะครับตัวนี้แปลงมาให้แล้วด้วย Type R ทั้งลำนะครับราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยเดี๋ยวรอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ที่นะกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับก็เป็นโชว์รูมรถมือสองนะครับก็มีทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น รถเก๋งกระบะตู้ทึบนะฮะตู้ทึบเราก็มีนะครับก็มีทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น รถกระบะเราก็มีนะครับอันนั้นก็เป็นรถกระบะพันยักษ์ครับ เอ็ม จี พันยักษ์ใหญ่นะครับเป็นกระบะพันยักษ์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรีโวนะฮะเราก็มีเหมือนกันนะครับฮะ
อะไรยักษ์
รถกระบะครับรถกระบะนะครับก็ลูกค้าก็วันนี้ก็เข้ามาดูแล้วก็อย่างต่อเนื่องครับผมก็ชื่นอกชื่นใจนะครับก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานดี
ไปดูลูกค้าหน่อยไหม
นะครับ ฮะ
เออลูกค้าเราเยอะไหม
อ๋ออย่าอย่าเลยฮะเรามาดูรถของเราดีกว่านะดูรถรู้ลูกค้าเดี๋ยวจะไลฟ์ไปยืนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะอ่ะนะครับก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาอีกรอบนึงฮะตอนนี้สิบกว่าท่านนะครับอยู่กับผมครับวันนี้วันอังคารนะเข้าใจว่ากำลังบางท่านก็อาจจะ work from home กันอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ล็อกดาวน์อีกแล้วนะครับเพิ่งเพิ่งล็อกไปนะฮะก็ล็อกใหม่อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังแย่อยู่ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับก็ฝ่าฟันกันไปให้ได้แล้วกันนะครับอ่าคุณนัชชาบอกว่า โอ้ต้องทั้งทำเสียงแบบเขาเลยนะเครถสวยว่าชอบไงแบบวัยรุ่นหน่อยไงใช่ครับพี่คันนี้โคตรสวยเลยบอกเลยนะครับ อาจารย์สนองครับเหมาะกับหัวหน้าแก๊งมากครับรถสวยเลยอ่าใช่ครับ คันนี้นี่บอกว่าเลยว่าสุดจริงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาดูแล้วกันนะครับอ่ะ คุณชามหาโชคนะฮะบอกว่าทักทายยามบ่ายครับรถสวยครับรับชมได้ชัดเจนโอขอบคุณมากครับพี่ชามหาโชคโอ้โห เอฟ ซี ทุกไลฟ์เลยนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับนะครับคุณชูพงศ์บอกว่ามาแล้วสวัสดีครับหัวหน้าแก๊งเอาไปแข่งที่ไหนพี่คันนี้ไม่ได้เอาไปแข่งนะวันนี้เอามา เขาเรียกว่าซื้อเก็บนะสะสมไว้ขับเล่นกับสนุกสนุกได้นะเพราะว่าคันนี้บอกเลยว่า ราคาไม่แรงเปิดราคาไปก่อนเลยดีกว่าเห็นอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็น Type ไอ เอส นะครับแต่ว่าแปลง Type R มาแล้วทั้งลำ เออไอ Type R แท้ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าในประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้จะถึงสิบคันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าถึงห้าคันหรือเปล่านะมันน้อยมากๆถ้าเป็น Type R แท้ๆนะแต่ว่าคันนี้นะเป็น Type ไอ เอส ที่แปลง Type R แล้วแล้วก็เป็นรถเอ่อเขาเรียกว่านำเข้าจดประกอบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับก็ไปใช้งานได้ปกติเลยเอกสารมีครบถ้วนนะครับท่านไม่ต้องห่วงเลยว่าซื้อคันนี้ไปจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่มีแน่นอนนะครับเอาไปตรวจเช็คได้เพราะว่าเอกสารเราครบนะครับคุณนชัยบอกว่ารถแปลกๆครับสายวัยรุ่นอ่าท่านบางอาบางท่านอาจจะยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นยังไม่คุ้นชินนะคันนี้ครับ ดี ซี ไฟว์ นะครับ Integra นะครับ ตัวนี้เดิมทีเป็นรถปีศูนย์ห้านะครับแต่ว่าเรานำเข้ามาแล้วก็มาจดทะเบียนอยู่ปีสิบสามคันนี้เป็นรถปีสิบรถจดทะเบียนปีสิบสามนะครับที่ใช้ในไทยนะครับอันนี้เป็นรถบ้านนะเจ้าของใช้เองเลยนะครับพ่อไปซื้อต่อจากเขามานะครับ นะครับก็อ่ะนะ มีคอมเมนต์อยากดูตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามาจะมาแบบว่า ไม่พูดเยอะแล้วกันนะเพราะว่ารถมันขายตัวมันเองนะครับก็คันนี้นะครับก็เขาเรียกว่า ยกมา Type R มาทั้งลำเลยดีกว่านะครับมาใส่คันนี้นะครับ ให้ดูด้านข้างเลยนะครับดูด้านหน้าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าเนี่ย spoil ลง spoil ชุดแต่งก็ครบอยู่แล้วนะคะให้ดูรอบๆคันก่อนเดี๋ยวก่อนจะพาพาไปดูภายในและห้องเครื่องนะบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ทั้งลำยังไงไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งภายในเครื่องนะเครื่องก็เป็น เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงแล้วนะครับเครื่อง ยี่สิบ เอ ฝาแดงเนี่ยทุกท่านก็รู้อยู่นะสำหรับสาย Honda นะ เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงนี่ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับรอบจัดๆนะครับรอบจัดยิ่งกว่ามอพอกับมอไซค์เลยนะครับยิ่งกว่าพวกมอเตอร์ไซค์แบบพวกบิ๊กไบค์เนี่ยรอบมันจะจัดเนี่ย
คล้ายๆกับด้ายแดง
อะ
ด้ายแดงไม่เกี่ยว
ด้ายแดงแล้วด้ายแดงไม่ใช่นะครับตรงนี้ฝาแดงนะครับด้ายแดงนี่คุณไปงานศพแล้วโทษทีนะครับอ่ะคุณชอบก็ว้าวว้าวครับ ดี ซี ไฟว์ ตัวหายากเลยนะครับอ่าใช่ครับพี่นะครับคุณชาหมาโชคอ่า อ่า ทีมงานปัก ปักหมุดคุณชาทำไมเนี่ยฮะทีมงานปักปักราคาให้ผมหน่อยนะครับตัวนี้นะเอาไปเลยครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Honda Integra นะครับ ดี ซี ไฟว์ นะครับตัวนี้เป็นตัว ผลิตผลิตตัวปีผลิตเอ่อผลิต ศูนย์ห้า นะครับแต่ว่านำเข้ามาจดประกอบในไทยเรียบร้อยเนี่ยจดทะเบียนปี สิบสามนะฮะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ มานะครับ ก็แปลงยันเครื่องนะครับคันนี้นะครับก็เป็น เค ยี่สิบ เอ นะฮะ ฝาแดงด้วยนะฮะก็ทุกท่านก็รู้กันดีว่า เอ่อชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ความไพเราะของเสียงเครื่องของเขาเจ้าตัวนี้นี่สุดจริงๆนะครับก็เดิมๆเขาเนี่ยก็มาอยู่ประมาณร้อย สอง ร้อยยี่สิบ ม้าแล้วนะครับสำหรับเครื่อง เค ยี่สิบ เอ เนี่ย คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเขาเนี่ย พยายามเก็บให้ความเดิมไว้มากที่สุดนะครับก็จะไม่ได้แต่งอะไรสักเท่าไหร่เครื่องก็เดิมนะครับอาจจะมีแต่งเอ่อแม็กบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแม็กตัวนี้ก็เป็น ที สามสิบเจ็ด นะครับเอ่อ ที สามสิบเจ็ด ขอบเท่าไหร่ขอดูสักครู่หนึ่งนะตัวนี้ก็ขอบขอบสิบแปดนะครับ ช่วงล่างนี่ผมบอกเลยว่าช่วงล่างเดิมทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างเดิมนะแต่ว่าเป็นของตัว Type R นะไม่ว่าจะเป็นแพรกันโคลงอะไรเงี้ย เอาของ Type R มาใส่หมดเลยนะครับก็เรียกว่า เรียกว่าไอ้ Type Type S เนี่ยคือ คือแค่กระดองข้างในเขาอะบอกให้แค่นี้เองนะครับ ก็มาดูสองส่วนด้านข้างครับก็กาบข้างนะครับสปอยเลอร์ด้านล่างก็ครบหมดนะครับ ผมบอกเลยว่า รถแบบนี้พูดพูดได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะก็ มาดูเองดีกว่านะครับเพราะว่าของแต่งเขาเนี่ย ตัวนี้อาจจะของแต่งอาจจะไม่เยอะครับแต่ว่าเเจ้าของเขาคงความเดิมไว้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูภายนอกนะฮะรอบๆรถแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูภายในและห้องเครื่องนะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับก็สนใจครับติดต่อได้ครับที่ติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถครับศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่งนะลองโทรมาสอบถามดูนะคันนี้ นะครับ สวยงามครับ ก่อนครบทุกอย่างนะท่อมาครบครับท่อผมไม่แน่ใจว่าของอะไรเดี๋ยวขออนุญาตก้มไปดูนะครับ ถ้าตามสำนักทั่วไปเขาก็จะอะไรมูเก้นนะครับไม่ก็ เจ เอส นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจไม่มีเพจแปะนะครับก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงให้ฟังเสียงลั่นเหมือนกันนะครับในส่วนของด้านหลังครับก็ครบทุกอย่างครับ Integra นะครับ Type R เพจครบนะครับ บอกแล้วว่าคันนี้แปลงมาสวยมากๆนะครับคุณมงคลศรีเดชบอกว่ารอชมภายในครับได้เลยครับพี่นะเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูอันไหนๆก็มาด้านหลังแล้วผมเปิดด้านหลังให้ดูสักนิดนึงนะครับ อ่านะครับ นี่ครับม่านม่านเอ่อหลังคาด้านหลังก็ยังอยู่นะอยู่ครบหมดนะครับก็ตัวนี้เขาบอกแล้วว่าเอามาทางดุ้นนะครับ Type R นะครับบอกเลยว่าเจ้าของ เก็บเดิมทุกอย่างนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วก็สะสมนะครับแล้วก็ผมว่าสักวันเนี่ย ไม่สักวันหรอกผมว่าเดี๋ยวมันราคาเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณอาจารย์สนองนะบอกว่าคันนี้เกียร์อะไรคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะหก speed นะครับเป็นหกเกียร์นะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงแล้วแต่ว่าถ้าเป็นตัว ไอ เอส เนี่ยเขาจะมาพร้อมเกียร์ออโต้ห้า ห้า speed นะครับอารมณ์ก็จะเหมือนถ้าพูดถึงความแรงนะอาจจะเหมือนพวก Civic อะไรในเครื่อง สองจุดศูนย์ ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ยิ่งเป็นตัวเครื่องเอ่อ เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงด้วยนะโหคนละเรื่องเลยนะครับต้องมาลองขับกันดูนะครับ บอกว่าเสียงเร้าใจมากขับมันมากนะครับ ยิ่งแบบ เออเวลาเขาพูดว่าไงกันนะครับวัยรุ่นเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วท่านจะรู้ถึงถุงขุมพลังของมันนะครับ อาจารย์สนองสนใจไหมครับนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับก็นี่ครับภายในนะครับก็ม่านต่างๆก็ยังครบหมดนะฮะล้ออะไหล่คันนี้ก็มีนะคันนี้รู้สึกจะมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะครับ นี่อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ของญี่ปุ่นนะอันเล็กๆนะครับ เรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็มาเป็นตัว Type R เหมือนกันมีครบนะครับตรงนี้ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับมีตัวกิ๊บล็อกอยู่นะครับเมื่อกี้ลองถอดเล่นดูแล้วนะครับก็ดึงปลดอันนี้ออกแล้วก็ดึงปุ๊บออกไปนะครับท่านก็สามารถอาจจะวางของเพิ่มอะไรเงี้ย ที่มันสูงกว่าตรงเชิงตรงนี้หน่อยแล้วก็วางได้เหมือนกันถอดออกได้เหมือนกันนะครับ ก็อ่ามาดูภายในสักหน่อยดีกว่าคันนี้นะครับ แปลง Type R มาเป็นไงบ้างนะครับภายในมันก็ต้อง Type R ดินะครับใช่ไหมนะครับภายในต้องภายในแดงนะครับ คุณอากรวันนี้มีซิ่งโชว์ไหมครับอ่าวันนี้ขออนุญาตไม่ซิ่งนะครับวันนี้งานเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์แบบรวดเร็วแล้วกันนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนะครับสำหรับคันนี้นะ อ่ามาขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะเพราะว่า อากาศค่อนข้างต้องร้อนนะครับเป็นไงเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะ ว่ามันเสียงมันจะหวานแค่ไหน เป็นไง บอกว่าอารมณ์มันได้นะครับบอกเลยนะครับก็นะครับภายในนะฮะก็ อย่างที่เห็นเลยนะฮะสะดุดตานะก็จะเป็นเบาะตรงนี้ครับเป็นเบาะ Recaro นะฮะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เบาะ Recaro แท้นะครับบอกเลยนะครับ ฝั่งนี้นี่ เบาะยังสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับปีกไม่มีล้มนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันฝั่งคนขับก็ ไม่ล้มนะครับแต่ว่าอาจจะมีบ้างตรงนี้เล็กน้อยก็ไม่ได้ล้มอะไรเพราะว่าอันนี้จะเป็นทางที่เขาจะก้าวลงมันก็จะย่นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ นะครับก็หัวเกียร์ก็แต่งมาแล้วนะครับเป็นหัวเกียร์แต่งนะฮะแล้วก็ชุดคอนโซลต่างๆนะครับเป็น Type R หมด นะครับ แปลงทุกอย่างจริงนะฮะเจ้าของเก่าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดมากนะครับ ระบบทุกอย่างครับทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้ผมร้อนมากแค่นั้นเองนะครับอ่ะสนใจ อยากดูตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับอ่ะคุณอาจารย์ถนอมว่านวลหูนะอ่ะเดี๋ยวให้นวลอีกสักทีนะฮะ เดี๋ยวให้หนวกหูสักสองสามเบิ้ลเนี่ย เป็นไงนะครับมันก็จะประมาณนี้นะฮะก็ ด้วยเสียงเครื่องของเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงนะครับแล้ว มาบวกกับท่อตรงนี้ด้วยนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับอ่าสวัสดียี่สิบกว่าท่านที่กำลังรับชมกันอยู่ในตอนนี้นะฮะตอนนี้นะเราอยู่กับ Honda นะครับ Integra ดี ซี ไฟว์ นะครับเป็นตัว Type ไอ เอส แต่ว่าแปลง Type R ทั้งลำแล้วนะครับผมบอกเลยสุดนะครับ คุณจะถามว่าเฮ้ยรถแปลงมันจะดีเหรอนะครับ มันก็โอเคละมันมันมันก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าคือมันแปลงมาทั้งคันแหละแต่คุณจะไปหา Type R แท้ๆเนี่ยนะครับราคาไม่ได้มา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน อย่างนี้หรอกนะครับ Type R นี่ราคาคนละเรื่องเลยแล้ว และใช่ว่าจะหาหาได้นะตอนนี้คุณหาได้หรือเปล่านะครับสำหรับ Type R แท้ Type R แท้เนี่ยใครจะขายดีกว่านะครับยิ่งตอนนี้ด้วยนะครับ แต่คันนี้ก็เอาไปขับได้ครับสนุกสนุกนะครับลองมาเอาไปใช้งานดูแล้วกันนะครับ เก้าอย่าลืมนะฮะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองมาพูดคุยกันดูนะครับกับผมติ๊สหัวหน้าแก๊งรถครับก็ลองติดต่อมาดูแล้วกันศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่งครับอ่ะมาต่อนะครับตรงนี้ก็พรมแดงครับ Type R มันก็ต้องเป็นสีแดง Honda สีแดงใช่ไหมตัวนี้ครับพวกภายในพวกอันนี้พรมแดงอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้พรมแดงเนี่ยเขาก็ จัดการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว Type R นะครับก็เนี่ยเป็นพรมแดง Type R นะครับเขาเรียกพรมแดง Type R นะครับก็จัดการมาเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็คอนโซลกลางก็ Type R เหมือนกันนี่ สติกเกอร์เพจก็ยังอยู่นะครับ บอกเลยว่าเจ้าของเก่าคนนี้เก็บมาละเอียดมากๆนะครับก็มีลายที่เป็น Type R เข้ามาใส่หมดนะไม่ว่าจะเป็นกาบบันไดข้างนะฮะก็เป็น Type R นะครับ ทุกอย่างนะครับผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยโมโม่แท้นะครับ นะครับก็รถแนวนี้ก็ต้องอย่างนี้นะครับพวงมาลัยโมโม่นะครับสุดจัดแม่โมโม่ก็น่าดีนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นใส่เขาใส่เป็นโมโม่นะฮะก็แท้สวยงามนะครับหนังยังดีอยู่นะครับก็หน้าปัดต่างๆนี่ฮะเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับสวยงามนะครับไมค์ถามว่าไมค์อ่าไมค์อยู่ เก้าหมื่น กว่านะครับสำหรับคันนี้ ไงให้ดูคอนโซลนะสภาพต่างๆนะผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่านี่เก็บมาดีมากๆนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปแล้วกันนะครับสำหรับไป test คันนี้นะครับอ่ะ สนใจยังไงนะฮะ บอกได้เลยครับแต่งหลายแสนเลยครับคันนี้อ่ะคันนี้ผมว่าแปลงนี้น่าจะมีหลายแสนอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เจ้าของเก่านี่ไปแปลงมาทั้งคันเลย Type R นะครับพวกของ Type R นี่เขาก็ต้องแบบว่าเอ่อนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะนะนะครับ นี่นะจอก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าตัวฟังก์ชันนี้เป็น Kenwood มาแล้วเจ้าของเก่ามาทำมาเรียบร้อยแล้วให้เอ่อเข้ากับยุคสมัยในนี้นะก็เปิดเพลงฟังเพลงอะไรเรียบร้อยปกติแหละแต่ส่วนมากคนที่ซื้อรถพวกนี้นะก็จะมองอะไรภายในนะรูปลักษณ์แล้วก็เครื่องเป็นหลักมาใช่ไหมเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับก็ถามว่าเฮ้ย ถ้าบางคนถามว่าไอ้ซีวิตอย่างเงี้ยนะครับนั่งหลังได้ไหมมันก็นั่งได้แหละนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องไปดูอ่ะส่องไปดูเห็นไหม อ่ะเห็นไหม นะมันก็นั่งได้แหละครับ นะเพราะว่าตัวไทไอตัว ดี ซี ไฟว์ เนี่ยบอกของเขาค่อนข้างเอนไปด้านหลังเยอะนะครับก็ อาจจะเอนไปด้านหลังแล้วก็เท้า เท้าเนี่ยมีพื้นที่สำหรับวางค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับมานะครับก็ดูอ่ะแจ็ควีออสนะสวัสดีครับนะสนใจไหมครับคุณแจ็คนะคันนี้นะ สนใจเปลี่ยนจาก วี ออส มาเป็น ดี ซี ไฟว์ ไหมครับพี่นะครับ สนใจนี่แจ้งได้เลยนะนะครับคันนี้รับรองว่าซิ่งหล่อๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะมาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องหน่อยละกันนะผมบอกเลยว่าสุดจัดเดิมมากนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องหน่อยละกัน อ่าไป นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะฮะไปดูพร้อมกันเลยนะฮะกับเครื่องคันนี้ครับ เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงนะครับ นะเสียงหวานมากนะครับเมื่อกี้นะครับที่เร่งให้ฟังนะฮะเร่งเครื่องให้ฟังนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ อืม นี่นะครับแค่ คุณซื้อไปทำเองเนี่ยนะฮะแค่เครื่องเนี่ยล่อไปหลายแสนแล้วนะครับสำหรับ เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงนะยิ่งมาพร้อมเกียร์ มาพร้อมเกียร์ยกชุดด้วยนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าหลายแสนนะครับตอนนี้ราคายิ่งขึ้นด้วยคนก็ยิ่งหามาใช้นะครับทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างโดดไปค่อนข้างเยอะนะครับก็มาดูในส่วนของเครื่องครับนี่ครับ หัวใจของเขาเลยนะสำหรับคันนี้นะแปลงมาแล้วเดิมๆเนี่ย Type S มันจะเป็นพวก ฝาขาว เค เอ ฝาขาวฝาดำนะครับ แล้วก็มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับก็จัดการเปลี่ยนมาเสร็จสรรพนะครับสำหรับตัว เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงนะครับ สุดจัดในรุ่น เค ยี่สิบ เอ แล้วนะสำหรับฝาแดงนะใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าคันนี้สุดมากนะอ่าพี่บอยมาแล้วนะพี่บอยบอกว่ารถสปอร์ตแล้วคนสปอร์ตไหมฮะสปอร์ตพี่สปอร์ตบางแคนะผมดีนะฮะ บางแคมาได้เลยนะสปอร์ตทุกคนนะครับ อ่านะครับพี่พี่บอยสนใจเอาไปซิ่งในฟาร์มไก่สักคันไหมครับพี่นะ ผมว่าไป drift ในฟาร์มไก่นี่น่าจะได้อยู่นะคันนี้นะ ครับก็สภาพต่างๆเนี่ย เจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งมาไม่ค่อยเยอะนะฮะอาจจะมีแต่งมาบ้างอาจจะมีพวก กรองอากาศนะฮะเป็นกรองคาร์บอนเปลี่ยนมาหน่อยนะครับเพื่อรองรับกับเครื่องแบบนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างอื่นก็ยังเดิมหมดนะครับ เป็นไงสวยนะครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้นะครับ มันแปลงมาจากตัว Type ไอ เอส นะครับถ้า เพจมันก็ยังแปะอยู่ว่าเป็น Type ไอ เอส นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับก็ รถแปลงเนี่ยส่วนมากจะแปลงกันเยอะนะฮะที่เอา Type ไอ เอส ไปแปลง Type R เนี่ยเพราะว่าถ้าไปซื้อ Type R เลยเนี่ยฮะราคานี่ไม่ เรียกว่า ยากนะฮะหาจับต้องยากนะครับ มานะครับเป็นไงบ้างนะครับสวยงามนะสำหรับคันนี้นะอย่าลืมนะผมบอกเลยว่าใครมองหาอยู่นะครับรีบนะครับ แค่เครื่องก็คุ้มแล้วนะครับผมบอกเลยนะสำหรับตัวนี้นะมาเดิมๆเขาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบม้านะฮะโอ้โหคุณเอาไปซิ่งได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากเอาไปแบบว่าเร้าใจเพิ่มอีกหน่อยนะคุณก็ไปจูนเพิ่มหรือว่าไปทำอะไรเพิ่มนะใส่กล่องเพิ่มอีกหน่อย นะครับไปจูนเก็บอีกหน่อยนะครับผมว่าโอ้สบายๆนะครับสำหรับเครื่องแบบนี้เอาไปทำเพิ่มอีกนะครับ อ่าใครสนใจไหมนะครับก็เครื่องตัวนี้นะครับก็ ผมบอกเลยว่าถ้าไปซื้อเซียงกงเนี่ย เป็นแสนนะครับตอนนี้น่าจะหลายแสนแล้วล่าสุดยังไม่ได้เช็คราคานะครับ ก็ส่วนมากครับคันนี้นะครับก็เป็นสภาพเดิมๆซะส่วนใหญ่นะครับเจ้าของเก่ายังไม่ได้เก็บอะไรมาเอ้ยไม่ได้แต่งอะไรมามากนะครับช่วงล่างก็เป็นช่วงล่าง Type R เดิมนะครับจะมีแต่งเข้ามาก็มีพวกเอ่อล้อแม็กนะครับแม็ก ที อี นะฮะแล้วก็มีเบาะ Recaro แท้พวงมาลัยโมโม่นะครับเป็นรถบ้านครับรับประกันเลยนะฮะพายินดีพาไปตรวจสอบนะรถจดประกอบนะฮะนำเข้าทุกอย่างแบบ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สวยมากครับคันนี้นะครับ ใครหาอยู่ครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ สุดๆแล้วนะครับสุดๆแล้วกับคันนี้ครับดูทะเบียนฮะทะเบียนยังสวยแต่ทะเบียนไม่ได้ให้นะ ทะเบียนไม่ได้ให้นะจ๊ะบอกก่อนนะครับก็ถ้าอยากได้ ทะเบียนนี้ก็ติดต่อได้เหมือนกันก็ขายเหมือนกันทะเบียนก็ขายทะเบียนผมก็ขายนะครับสำหรับทะเบียนสวยอะไรเงี้ยนะครับก็ใครหาเลขอะไรอยู่ก็บอกแล้วกันนะ มาเราก็มาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะกับคันนี้นะครับ Honda นะครับ ดี ซี ไฟว์ Integra นะครับตัวนี้เป็นตัว Type ไอ เอส Type ไอ เอส นะแต่ว่าแปลง Type R ทั้งลำแล้วนะครับสวยสุดนะฮะสุดจัดเลยนะครับสุดจับหลับบอกนะฮะ คันนี้นะครับรถตัวนี้นะผลิตเมื่อปี สองพัน สองพันห้า นะครับแต่ว่าเข้ามาจดประกอบนำเข้าเนี่ยในไทยนะจดทะเบียนนะฮะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้สวยนะบอกเลยว่าสุดๆนะไม่เชื่อผมพูดไปสวยๆผมก็ไม่อยากพูดหรอกนะมาดูด้วยตัวเองดีกว่าเดี๋ยวผมพาดูเลยทุกจุดนะครับก็ถ้าอยากมาเทสด้วยก็ไปไปกันเลยนะครับ คันนี้นะฮะมาด้วยราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับสำหรับเอ่อถามบางคนถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมลองมาสอบถามกันก่อนเดี๋ยวผมเช็คยอดจัดให้ นะครับว่ายังว่าเดี๋ยวให้ผม เดี๋ยวผมให้เซลล์อะเช็คยอดจัดให้เพราะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ยังจัด ไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะจัดได้นะ เพราะว่ามันเป็นรถในกระแสอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูดูก่อนลองดูก่อนนะครับ นะครับก็ใครสนใจนะก็ติดต่อเลยครับติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถครับนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง หรือว่าทักเข้ามาในแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ก็ได้นะที่กำลังไลฟ์สดกันอยู่ในตอนนี้นะก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับถ้าไม่อยากโทรมาหรือว่า โทรมาก็ได้ส่วนตัวมานะฮะจะเร็วกว่านะครับก็จะพูดคุยเรื่องโปรโมชั่นหรือว่า สเปครถต่างๆนะฮะก็ยินดีนะยินดีให้สอบถามนะครับก็สำหรับวันนี้นะผมติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถนะก็ขอฝากนี่ไว้ก่อนละกันช่องทางที่ติดต่อทางกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับก็มีแฟนเพจ Facebook เนี่ยที่กำลังไลฟ์อยู่นะฮะแล้วก็พวกเอ่อ ไลน์ไลน์ก็มีนะ Line Official ของร้านเราก็มีนะครับก็ add เข้ามาได้ที่ แอท กฤษฎากู๊ดคาร์นะสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะข้อมูลรถต่างๆบางคนไม่สะดวกโทรมาก็ทักแชทคุยกันได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยได้ทุกทางนะก็มีอย่างอื่นอีกก็จะมี ไอ จี นะฮะ Twitter นะฮะแล้วก็ YouTube เนี่ยสำคัญเลยนะคลิปไลฟ์สดนี้ก็จะไปอยู่ใน YouTube เช่นกันนะครับสำหรับใครที่มองหาอาจจะไม่ใช่คันนี้นะครับเออผมอยากจะดู เอ่อรถเก๋งบ้านๆนะคะราคาไม่เกิน สามแสน อะไรอย่างนี้เราก็มีนะ นะครับเราก็มีช่อง Channel ที่แยกต่างหากเป็นเอ่อรถเอ่อไม่เกิน สามแสน อะไรเงี้ยเราก็มีเหมือนกันไปดูได้เหมือนกันนะครับหลักๆคุณ search ไปเลยว่า YouTube เนี่ยคุณ search ไปเลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงก็เจอยังไงก็มีของเรานะครับแล้วยิ่งแบบว่าหารถอะไรด้วยนะคุณก็ search ไปเลยว่าสมมุติคุณหาเอ่อ Honda Civic นะคุณก็ search ได้ Honda Civic กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับยังไงก็เจอแน่นอนนะก็ไปดูรีวิวกันได้นะครับก็สนใจคันไหนก็มาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ส่วนช่องทางอื่นครับ ไอ จี เราก็มีนะมีแบบเอ่อรูปรถโปรโมชั่นอะไรต่างๆ กิจกรรมที่เราไปทำกันนะครับก็แล้วก็ Twitter ได้เข้าไปติดตามกันได้นะครับ เรียกว่าแทบทุกสื่อดีกว่าที่มีกฤษฎากู๊ดคาร์ฮะยังไงก็มาสอบถามกันได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะผมติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถครับกับช่วงปล่อยของ อี พี สิบเก้า นะครับกับ Honda ดี ซี ไฟว์ สองพันห้า นะครับแปลงตัว Type ไอ เอส แปลง Type R นะจบด้วยราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับวันนี้นะผมนะฮะติ๊สหัวหน้า <laughs> ทุยหัวหน้าแก๊งรักรถก็ลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ